สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพามารู้จักกับนวลจันทร์ นวลจันทร์ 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 ทุกคนลองทายสิคะ ว่านวลจันทร์จะออกลูกกี่ตัว นี่ ดูพุงน้อยๆของนวลจันทร์นะ ว่านวลจันทร์จะออกลูกกี่ตัว ดูหน้านาง นวลจันทร์ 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 ศรีนวล ศรีนวลกำลังจะมีน้องแล้วนะ ศรีนวลรู้ตัวไหมว่าศรีนวลกำลังจะมีน้อง ศรีนวล ศรีนวล อ้ายนวลจันทร์ นวลจันทร์ จะออกลูกแล้วล่ะ เอาดูทำหน้าดิทำหน้าเอ้ยจะออกลูกแล้วนอนตาเหลือกเลย ลูกดิ้นเหรอจ๊ะ ลูกดิ้นแน่ๆเลย ลูกดิ้นใช่ไหม สวัสดีคุณผู้ชมนะยัง นวลจันทร์จ๋า สวัสดีคุณผู้ชมก่อนเร็ว ท้าไก่ย่างเหรอลูก โอ้เล่นโยคะเหรอจ๊ะ มันจะเล่นโยคะเหรออ่ะพอแล้ว จะกลายเป็นหมาหัวเน่าแล้วนะ รู้ยังจ๊ะ จะมีน้องแล้วนะ จะมีน้องอ่ะ หนูก็จะกลายเป็นหมาหัวเน่านะสีนวล สีนวล สวัสดีคุณผู้ชมเร็ว ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีนะคะทุกๆคน แล้วกลับมาพบกับสีนวลกับนวลจันทร์ใหม่นะคะ